โอเคกลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Onyx Rider นะ วันนี้ก็ เราจะไปเที่ยวนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมมากับแฟนนะครับ มาเราไปไปถ่ายรูปนะ <laughs> ตอนนี้ก็บ่ายสองพอดีนะครับ วันนี้ อากาศก็กำลังดีครับ ไม่ไม่ไม่ถือว่าร้อนมากนะ วันนี้ก็รถเยอะนะครับรถเยอะมากเลยนะ บ่ายสองก็ ผมก็ไม่คิดว่ารถมันจะเยอะขนาดนี้นะ <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็คุณผู้ชมอาจจะเห็นทีเดียวก็อาจจะเป็นโอ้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  ก็อาจจะเป็นทีเดียวเลยนะครับ อาจอาจจะลงวันไม่วันเลยก็ได้นะ อ่ะเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ตรงนี้สัญญาณไฟอัตโนกูใช่ไหม
ใช่ <laughs> เดี๋ยวเราจะไป ย่านเมืองเก่ากันก่อน <laughs> แม่งเอ้ย คนเยอะอีกโอ้โห ดูจากการจอดรถนะครับ ก็รู้ได้เลยว่ารถแม่งเยอะจริงๆนะ แบตกล้องของผมต้องหมดก่อนแน่ๆเลย
ไม่ได้
ไปตรงพวกทางทางถนนคนเดินน่ะเต็ง
ไม่รู้ เขาจำอะไรไม่ได้เลย
อ่ะ
นอกจาก
อ๋อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จำได้ คนเต็มนะครับ ตอนแรกก็จะพาแฟนมาคาเฟ่นะ โถ่แย่จริง <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา
กลัวตอนเย็นรถเยอะเหรอ
ใช่จ้ะ อ้าวลูกพี่
เอาไงเนี่ย
ไฟเขียวอยู่นะครับ ไงเป็นเงี้ย บอบหนึ่งเก้าหนึ่ง สงขลา หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสงขลา เวียนจริงลูกพี่ <laughs> โอ้ตรงนี้สวยขึ้นเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมแบบมุมกว้างขึ้นนะ อ่ะลงเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกัน ไป รถเยอะรถเยอะ <laughs> รถเยอะ ไป ไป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  นี่ถนนนครใน แหมเหมือนตื่นเต้นนะนึกว่า นึกว่าที่อื่นนะ <laughs> มาบ่อยแล้ว มาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะครับ โอเคไป โอเคสวัสดีครับอายาวันนี้เราก็เรียบร้อยแล้ว นะ <laughs> เอาไปไปไป เมื่อกี้ก็ผ่านร้านเพื่อนนะครับแต่ยังไม่ได้เข้านะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่อีกที่หนึ่งนะครับ อ๋อมาอยู่ไหนแล้ววะ ไปเราเดินทางกันนะครับ เราจะตรงไปนะครับ ในบ้านเพื่อนอยู่แถวนี้แล้วนะ ไม่ได้ไปหาเลยนะขอไปด้วยเพื่อนเอ้ย <laughs> เนี่ยบ้านเพื่อนอยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะ ว้าว ไป โอเคเดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวานะครับ อันนี้โรงเรียนอนุบาลสงขลานะครับ เจอกันประจำเลยนะ <laughs> เป็นที่ที่ผมผ่านบ่อยมากเลย นี่ไง คาเฟ่สีชมพู เอ่อเคลฟอเดย์เหรอว้าว ไป เดี๋ยวเรากลับรถกัน วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับเคฟอเดย์เหรอ หน้าโอ้ร้านมุ้งมิ้งมากเลยนะ เห็นแฟนอยากมาก็เลยพามานะครับ เปิดแล้วครับ ไป <laughs> ไปแค่นี้ครับ
ก็อยากให้กินหวานมากก็ได้ สบายชอบเพื่อนนะที่กินหวาน
อย่า <laughs> ไป เอาถ่ายรูปก่อนนะ <laughs> โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Onyx Rider กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ เราเที่ยวเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านกันนะครับ เมื่อกี้มีพี่บิ๊กไบค์นะครับ ยักหน้าผมด้วยนะ ก็ สวัสดีครับเอ่อถ้ารู้จักผมก็ก็ทักได้เลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงห้าสิบนะครับ ก็ มันเป็นเวลาพอดีเลยเนาะคนก็วันศุกร์พอดี คนก็กำลังพักผ่อนนะครับ เราก็กำลังที่จะกลับบ้านนะครับ จากคนเยอะมากเลยนะ วันนี้ก็เหนื่อยสุดๆเลยนะครับ เราไปหลายที่เลยนะ ขับไปขับมา <laughs> เมื่อยไปหมดเลยคุณผู้ชม เมื่อกี้เราก็ไปเมืองเก่านะครับ ไปถ่ายรูปที่ย่านเมืองเก่า แล้วก็ไป ร้านเคฟอาเดนะครับ อร่อยมากเลยนะ ลืมบอก <laughs> มันติดอะไรเนี่ย ฮะ โอ้ไม่พลิ้วครับขอไป <laughs> ไม่พลิ้วขอไปนะครับ เมื่อย <laughs> เมื่อยมือ
เราพยายามไป
ตอนนี้ก็เราอยู่ตรงเอ่อแยกสำโรงนะครับ รถเยอะมากเลยนะ ตอนนี้ก็นี่ห้าโมงพอดี <laughs> เค อี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ เข้ม เข้ม โอเค เดี๋ยวแฟนแวะเซเว่นนะครับ อ๋ออ่ะเดี๋ยวผมพักก่อนนะครับ ไม่ไหวละเมื่อย จะซื้ออะไรเต็ง
ไม่บอก ตามแล้ว
ความลับเหรอ โอ้ยเข็ด โอเคเรา โอเคเรามาต่อกันเลยนะครับเรากลับบ้านกันนะ รถเยอะสุดๆไปเลย เสียเวลาทำไมอยู่ ตอนนี้ก็ห้าโมง สิบห้านะครับ ก็ใช้เวลานานเลยนะกว่าจะได้กลับบ้านนะ เพราะว่ารถเยอะด้วยนะครับแล้วก็ เราต้องไปกลับรถอีกที่หนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าทางกลับรถตรงนี้มัน ไม่ work เอาซะเลยนะ มันกลับรถยากนะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมจะพาแฟนไปดูวิวนะครับตอนที่เรากลับรถนะ ว่าวิวมันสวยแค่ไหน โอเคสายว่างไป เดี๋ยวเราจะกลับรถตรงนี้กันดีกว่ากี่คลิปกี่คลิปก็กลับตรงนี้นะครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้ผมจะกลับรถอะรถมันเยอะนะครับมันกลับรถยากเป็นทางประจำนะครับทางที่กลับรถประจำของผมไปแล้วนะตรงเนี้ย ตอนนี้เราก็อยู่สะพานที่คุ้นเคยนะครับสะพานที่เรา มากลับรถกันเป็นประจำนะครับ กับทุกครั้งที่ที่เรากลับบ้านนะครับ มา โอเค ชู นิ่มๆเข้านิ่มๆนี่ เป็นไง นี่ วิวสวยนะครับ <laughs> หันเยอะไม่ได้นะอ่าให้ดูวิว วันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะชอบหรือเปล่านะ ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำของผมนะครับที่แฟนมาเที่ยวที่นี่นะ โอเคตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับโอกาสหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆที่ผมก็จะลงให้เรื่อยๆเลยนะโอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วที่ต่อไปเราก็ไปเที่ยวกันเหมือนเดิมนะครับก็จะไปเที่ยวไหนก็ รอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดีครับ yeah.